วันนี้มากินมะขามน้อย พี่น้องหิว หิวอีกแล้วอู้ย กินบ่โดนปานไหนหิวอีกแล้ว อันนี้อันนี้นี่น้ำจิ้มที่เราจะ ทำนะคะ อันนั้นน้ำพริกปลาทู น้ำตาลผงชูรสข้าวคั่ว น้ำปลา น้ำปลาร้า โอ้ยเดี๋ยวเราไปผสมกันเนาะ จิ้มจิ้มจิ้มอู้หิวหิวหิว บ่ต้องย่านนะมันจะกินยากได้อพี่น้องเขามีข้าวหลามเลยนี่ ข้าวหลามเนี่ย ของหวานมารอท่าแล้วนี่แกะเลยดีไหมแกะให้ดูเนื้อเลยเนาะ ปาริดาเลือกสีขาวเด้อเพราะว่าสีสีดำอ่ะมันไม่ค่อย ติดเจือไหม โอ้ยเปลือกอย่างแข็ง โอ้ เผื่อน ว้ายบ่ต้องย่านเผ็ดย่านเข้มเด้อบ้าน เขามีของหวานมาแก้แล้ว ของหวานมาแก้แล้ว โอ้ยกินของหวานก่อนดีไหมนี่ กินของหวานก่อนเลยเนาะ ลองท้องก่อนเดี๋ยวเป็นโรคกระเพาะบาซ่านข้ออ้าง <laughs> อืม อืมอร่อยอร่อย ลูกกรุงเทพนะ ของกินนี่มาเกยหัวบันได อืม อืม เอ้ย กินบักขามกัน เรียบร้อยของแก้เผ็ดแก้เปรี้ยวมาเรียบร้อยมันเทศต้มก็มีโอ้ยมาลุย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  ไม่อยากแห้งแต่ว่า อืม โอ้ยแซ่บสมใจอยากค่ะวะ ของกินเล่นก็กิน ของจริงจังก็กิน อืม อืม อืมเหมือนลมหนาววิวๆจะมา เดี๋ยวฝนก็ลง พายุโนรู กินแบบเนี้ย กินไม่ยาก น้ำพริกปลาทูนัวๆน้ำตาล น้ำปลา น้ำปลาร้า ผงชูรส ใครอยากใส่แล้วก็ใส่ กินได้ กินหลายๆได้เลย เดี๋ยวต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ยังไม่อิ่มนะเนี่ย จะกินต่ออีก กินต่ออีก แต่ ต้องขอจบคลิปก่อน มันจะยาวไป เนาะ ขอบคุณมากนะคะที่มาเยี่ยมชม ขอให้เพื่อนๆได้พบ ความสุขความเพลิดเพลิน เจริญอาหาร นะคะ Thanks so much everyone. Thanks for your visiting. See you next video. Bye bye.